เหรอพี่พี่โจ
จริงไหมลองแฟนใครหรอกนะ อยากบอกว่ารัก รักว่าจะลืม
น่าจะกลับนะครับ รออีกนิดนึง ของขวัญให้นิดนึงดิครับ
กลัวไม่เห็นความดีเพราะมีความ
ถามมาเลยครับ
มาคอยบังหน้า จึงตั้งเส้นชัยในหัวใจว่า จะสร้างตัวมา
เห็นแล้วครับว่า ผมว่าเนี่ยสิ่งสิ่งที่มันนั่นมาผมว่า มันน่าจะมีปัญหา มีภาระเรื่องเงินด้วยแหละผมไม่รู้ว่า
ไม่มีโอกาส
มันมีการเกื้อหนุนเกื้อหนุนเรื่องเงินกันด้วย
อยาก
ผมไม่รู้ว่าใครเกื้อหนุนใคร
นอนฟังเสียงใจ เธอเต้น อยากตื่นมาเห็น เธอตอนเช้าเหมือนเขาสักวัน
ใช่ ผมถึงบอกว่า มันมีเนี่ยไพ่มันขึ้นลักษณะอย่างเงี้ยมันมีภาระเรื่องเงิน มันมีพันธพันธะเรื่องเงิน ผม ผมผมอ่านจากหน้าไพ่นะ ผมอ่านจากหน้าไพ่มันมีภาระ เรื่องเงินผมว่า คุณน่ะน่าจะเอาเงินมา เอาเงินมาจุนเจือเขาอะ ดูสิไพ่มันขึ้นอย่างเงี้ยแล้วผู้ชายคนเนี้ยเหมือนเหมือนกับนั่ง นั่งนั่งนั่งรอใช้เงินอย่างเดียว
เหมือนใคร
ผม
คนนั้น คนที่ฉัน
หนูอยากไปตอนรู้แต่หนูห่วงเขามาก
ได้เป็น
ผม
หลับไหล นอน
อันนี้อันนี้คือผมอ่านหน้าไพ่เสร็จแล้วอะผลสุดท้ายอะ
ตื่นมาเห็น
ผมว่า
เธอตอนเช้า
ผู้ชายคนฟังผมอ่านตามหน้าไพ่นะ ถ้าถ้าทำงานที่ไทยอ่ะผมว่าคุณจะต้องจะต้องเหมือนเหมือนกับอึดอัดนิดนึง เหมือนกับอึดอัด แต่ถามว่ามันดีไหมมัน มันก็ดี แต่ถ้าทำงาน ทำงานทำงานที่ต่างประเทศนะ มันคือต้องบอกว่าถ้าทำงานที่ต่างประ